แชร์ต่อได้บุญมากขันธ์ห้าไม่ใช่เราเราคือความว่าง มาเรียนสมาธิกันเถอะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สิบหก วัดศรีตลาราม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เปิดรับสมัครเรียนครูสมาธิรุ่น ห้าสิบสี่ จตุปยสโม วิริยวัฒน์เจริญด้วยความเพียร สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมัครเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนภาควันเสาร์ วันอาทิตย์เวลา เก้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเรียน วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนจบมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย เป็นหลักสูตรที่จัดสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ชั่วโมงแรกเรียนภาคทฤษฎีและชั่วโมงหลังปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ สอบถามหรือสมัครเรียน อาจารย์ร้อยตำรวจโทกมลภพ ยศนันท์ ผู้ดูแลสาขา ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า แปด เก้า ห้า ห้า สาม อาจารย์อนัญญา ยศนันท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สอง สาม หก เก้า สอง สี่ รีบสมัครด่วน ก่อนเต็มรับจำนวนจำกัด กรอกใบสมัครออนไลน์คลิก สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อสอบถาม สมัครออนไลน์ด่วน รับจำนวนจำกัด